ตามงวด
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังค์พารวยวันนี้เดินทางมาที่เอ่อวัดโพนะคะ มาติดตามตัวเลขแนวทางมาฝาก FC นะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่แอดเดินทางมา ขอตัวเลขแนวทางนะคะ แบ่งปันให้กับ FC นะคะ อ่าเดี๋ยวยังไงแอดจะไปตามตัวเลขมาฝากนะคะ เดี๋ยวไปหาพระอาจารย์ก่อนพี่น้อง
พระ
การค่
พระอาจารย์ครับนมัสการค
อาจารย์
ะ
รับ
จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้า
ครับ
โอ้มือนี้มาไกลเด้อเนี่ย
อืม
ทีมงานมาจาก
มาตะ กาลสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์เจ๊ตังคนภูไทย
ค่ะ
คุณดำนำโชค
ครับ
มาถึงอาจารย์วัดโพเลย
ได้ครับ
อืม
ครับ แต่ข่าวว่าพระอาจารย์เป็นมีตัวเด็ดตัวดี ก็เลยตามมาครับ
เป็นเลขสูตรคำนวณ เลขสูตรคำนวณเนาะของอาจารย์วัดโพนี่
ค่ะ
จ้า
บ่ได้หลายตัว
ครับ
สูตรคิดคำนวณแม่นบ่ค่ะ
คิดคำนวณสูตรคำนวณ
อืม ตามสถิติเป็นจั่งใดเนาะค่ะพระอาจารย์
ห้าอรหันต์
ฮะ
ห้าอรหันต์
หาอรหันต์
ห้าอรหันต์หมายถึงว่า มีเลขอยู่หาตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ทุกทุกงวด
ค่ะ
จะมีเลขอยู่หาตัวแล้วก็จับเอาในหัน
เรื่องเจีย เรื่องเรื่อง เรื่องเจียกับสี่ตัว
อืม
บางทีบางงวดก็สี่
อืม
อืม
ค่ะ
อาจารย์จะจับวนกันอยู่ในหันสี่ตัวหรือหาตัว
แล้วแต่สิเฮ็ดได้แม่นบ่ค่ะ
แมน
จ้ะ
ส่วนมากเนี่ยพระอาจารย์จะเขาบนหรือเขาล่างครับ
อืม
ส่วนมาก
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะ
อืมพระอาจารย์แยกให้พร้อมครับ
อืม เราแยกให้
เรื่องเจียมันก็อยู่ในวงกลมเนี่ยมันก็
ครับ
บางทีอาจารย์อาจจับมาถือ
ค่ะ
จะมันก็อยู่ในวงกลม
แต่แต่เลขอยู่ในวงกลมนั่นน่ะเลขสี่ตัว
อืม
บ่พลาด
หาตัวน่ะ
บ่พลาดแม่นบ่
แม่น
ครับ
แต่เก่านี่สั่งกับข้าวกินรอเลยแล้วอ่ะ
ครับ
อืม
โอ้บอกเป็นน้ำอุ่นใจให้พระอาจารย์
เนาะ
อืม
อ๋อ
ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
มาถึงก็ แต่อาจารย์เฮ็ดให้เลยตัวเนาะ
เว้าเลย
อาจารย์เฮ็ดให้เลย
บ่แม่นความฝันเนาะครับเนาะ
บ่
ครับ
ว่าฝัน
บ่ฝันบ่ได้ฝันยากบ่ได้ถูแป้งทาของเขา
ค่ะ
ว่าได้ฝันยากว่าต้องถูแป้งทา
ครับ
อืม
ว่าต้องทาแป้งถูลูกอาจารย์เฮ็ด
อาจารย์วัดโพนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของ
เออเขียนไว้ได้
อ๋อ
อาจารย์
ไง
เราเราเฮ็ดไว้แล้ว
วัดโพนะคะ
แต่ว่าเราเขียนตัวน้อยเดี๋ยวเขียนไงบ่เฮา
ปาดเพิ่นปานหูว่าเฮาสิมาพี่น้อง
เราเฮ็ดทุกงวด
เพิ่นจกออก
เฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็
เราเฮ็ดของ
มาแล้ว
ดไปอยู่
เราไว้ทุกงวด
อืมเฮ็ดซุงวดเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นเฮามาทายบ่มาทายเราก็เฮ็ดของเรา
จ้ะ
อืมโปรด
สิบหกเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
16 สิงหาคม
โปรดภัย FC นะเด้อค่ะพระอาจารย์งวดนี้
สอคอ
หาถือรางวัลใหญ่เนาะครับ
เอาเคยแตกสามตัวได้มาทายของเราสามตัวตรงๆ
ครับ อ่ะก็ถือว่าครั้งแรกนะครับ ที่ได้เดินทางมาที่อาจารย์วัดโพนะครับเอามาลุ้นน้ำกันนะครับ
เขางวดนี้ละอาจารย์ดังเลย เพราะว่ามีแต่ช่องใหญ่ ๆ มาถ่าย
จะได้มีคนมาร่วมทำบุญหลายๆเนาะครับอาจารย์เนาะ
จ้ะ
บ่แพงสูตรบ่ครับ ผมละจ่องสูตรอยู่
อืมบ่แพงแล้วบ่แพงแล้ว
บ่แพงเนาะครับเนาะ ครับ
บ่แพงถ้าฮู้วิธีเฮ็ดเอาเลยน่ะ
อืม
นั่น
อยากได้เฮ็ดเอาเพิ่นว่า
งวดนี้มีห้าตัวเด้อพี่น้อง
อืม อืม ห้าตัว
นะในวงกลมห้าอรหันต์
โอ้ อันนี้ที่มาของคำว่าห้าอรหันต์แม่นบ่ค่ะ
แมนนี่ล่ะ
อืมโอ้เขียนว่าดีบ่งามหรอกเด้อ
บ่บ่เป็นหยังดอกอาจารย์พออ่านได้อยู่อ่านออกอยู่นี่บนสามตัวหางเดียว
ค่ะ
โตโต
ตรงเป๊ะบ่ครับ
ต้องเขียน
เคยออกตรงๆเหรอ
เขียนตรง
ครับ
โดยมากมันจะออกอยู่แต่นั้นเนี่ยจับให้จังซี่มันน่าจับให้ตั้งเที่ยก็ถือตั้งเที่ยก็บ่ถือ
แต่เราบ่จับเบิดเด้
ค่ะ
หาตัวนี้เราบ่ได้จับให้เบิดเราจับให้แค่หางสองหางแค่นั้นเองถ้า FC ผู้ใดบ่มักที่อาจารย์จับให้ก็เพิ่นไปจับเองก็
โอ้ ให้ ให้จับเองในหัน
แม่น
โอ้ค่ะ
ในในหาตัวนั่นล่ะเดี๋ยว
ห้าตัวห้าอรหันต์เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน
พี่น้องก็สามารถจับเองได้ แต่ว่าเดี๋ยวเฮาถาเบิ่งก่อนว่าพระอาจารย์เพิ่นจะจับให้เฮาเป็นตัวไหนนะคะ
มีวิ่งพร้อมเลขเรียน วิ่งบนล่างเด้อตัวเดียวโคโลมีสองอาจารย์ ตัววิ่งมีแค่ตัวสองตัว เดี๋ยวนี้มีสองตัวหกกับห้า
ค่ะ
โอ้มาถึงทางเหรอ
เด่นเด่นหกบนหกบ่ครับ
จ้ะ
ล่างห้านะครับสำหรับแนวทางวิ่งนะครับ ตัวสายวิ่งสายรูดนะครับ
เอาเบิ่งเลย อย่าให้อาจารย์ถือเถอะเขาเอาเอาเอา
ครับ
ไปเอาเด้อพี่น้องเบิ่งพี่น้องแคปหน้า
อืมครับ
ลมพัดจักหน่อย
จอเอานะคะ
ภายในหกห้าตัวนี่ก็ให้จับวินวินเอาแต่พระอาจารย์เพิ่นจับให้สามตัวแคนๆนะครับหก
จับไปแน่สิปิว
สองสามนะครับหกสองสาม
ค่ะ
ชัดบ่นี่กล้องหลายตัวเดียว
งวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2567 นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะของอาจารย์วัดโพนะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามานะคะสำหรับ 3 ตัวบนนะคะ อาจารย์ให้ 6 2 3 นะคะ วิ่งนะคะบนล่าง 6 กับ 5 นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขจะมีอยู่ 5 ตัว 5 อรหันต์
แม่น
แม่นปะค่ะ
มีสอง มีหก มีสาม มีห้ามีแปด
ส่วนเลขล่างจะเป็น 5 6 และ 5 8ปาดแขนๆเลยตัวนี้
แค่นั้น เราจับให้แค่นั้น
อาจารย์ไม่ได้ใหายหลายเลยเนาะ
แม่นบนก็แค่นั้นแล้วนั่น
อืม
หกสองสาม
ให้ตัดสองตัวอยู่บอกครับเนี่ยหก
ส่วน
อืมแต่ตอนสองตัวนั้นมันก็ได้อะ
สองสาม อืมครับให้ตัดวินวินเนาะเนาะครับเนาะ
ส่วนเลขวิ่งกับหกกับห้า
อืม
ค่ะ
อันนี้วิ่งบนล่างเด้อ
ค่ะก็อย่าลืมไปกลับเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตาม
แล้ว แล้วก็ตัวใด ตัวใดที่อาจารย์บ่ทันได้จับให้อะในวงกลมน่ะ
เอ
FC มักอ่ยากจับเองก็จับก็ได้
อ
หรือว่าแอดมินจะจับให้
ค่ะ ตัวที่อาจารย์ไม่ได้ตัดสองตัวให้มันจะมีอยู่หกสอง
บ่มีเนาะ
สองแปด
แมน
แล้วก็ห้าสาม
แมน
นะคะ ห้าสอง ท่านผู้ชมกับพี่จารณาเอากับหกสอง หมายความว่าถ้าไฮไลท์กะย่าน FC บ่มีทุน
อาจารย์เราเขียนให้ซะนี่ทุกงวด
เนาะ
เราบ่เขียนหลาย
บัดนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวง FC แล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นถ้าที่ถ้าที่จับเองก็ในห้าตัวนั่นแหละ
ค่ะ อ่ะ
ที่สิจับให้
โชว์มากก็ไม่ดีนะคะ
จับจับให้บ่
บาวที่จันมาได้มาตามหาอาจารย์จักงวดอะครับ
อ่ะอ่ะ
โอ้สาม
ลองเขียน
สาม
สี่
จับ
งวดบ่ครับ
งวดแล้วมั้ง
ลองลองเขียนชุดเต็มให้
ลองลองลองจับ
เลิกเรื่อยก็บ่ได้
หน่อย ตัวที่อาจารย์ไม่ได้จับ
ลองลองจับในวงกลมเบิ่งตัวที่อาจารย์เพิ่นได้จับเดี๋ยวให้
มันจะมีอยู่
เอามาตัดจึงสิบดีบอกมันจะ
เพื่อ
บอ
เออ
ขยับทุนนี่
บอเอาแน่นี่ไหม
ขีดขีดไปเลยก็ได้ ขีดขันคือตัวนี้แอดมินจับให้เอา
ครับ
เออ ก็นี่ไงหก
อ่ะ
ข้างล่าง
สอง เขียนไปเลยหกสอง
หกสอง
อ่าก็จะมีหกสอง
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสาม
ห้าสาม
สองแปด
ว่าให้หลายมันมีเงินซื้อ
จับให้เบิ่งซื่อๆพี่น้อง
จับให้เบิ่งซื่อๆดอกครับ ถ้าคุณมักเนาะ
บ่แม่นว่าให้เฮามาเอาตัวนี้ได้คือคือของเพิ่นมันชุดของเพิ่น
แมน
คันไผมักตัวที่เฮาดึงออกมาให้ที่เพิ่นบ่ได้จับให้
ก็แล้วแต่มักเอาได้
ก็เอาได้ ค่ะ ครบไปพี่
ห้า
หกห้า
หกหกหาได้แล้ว
ห้าแปดอาจารย์จับไปเลยขีดออก
อ๋อ
ไม่ได้ให้เอาห้าแปดเมื่อกี้
อาจารย์จับแล้ว
อ๋อครับ
สองแปด
เออ
อันนี้ไม่ใช่นะครับอ่ะ
หาออก
เออ อาจารย์จับให้แล้วห้าแปด
เออ นี่ก็มีแค่นี้เหลือแค่สี่คู่หนึ่ง
เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ
อืมก็แค่นี้แหละ
เอาอีกตัวอีกตัวหนึ่งมันจะมีหกสามนี่
ถ้ารวมแล้วมันก็บ่ บ่ได้หลาย อืม
มีตัวหนึ่งหกสามใส่อีกตัวหนึ่งจบหกสาม
ฮะ หกสามเหรอ
แม่น
แมน
แต่ของของอาจารย์นี่ข้างเทิงเด้ออันนี้แอดมินจับให้เด้อพี่น้อง
วงกลมของอาเอาปาก
ถ้าถ้าแม่นจับจับให้ครบเนาะ
เอาปากกาแดงมาวงกลมของอาจารย์ไว้เนี่ย
บ่บ่ค่อยพลาดเด้ถ้าจับในวงกลมทุกงวด
ครับ
แต่ว่าอาจารย์บอกว่ามันจะหลายตัว
ค่ะ
ครับ
เราเลยจับให้แค่ในวงกลมเด้อ
ค่ะ
ส่วนนี้แอดมินจับเอาเองเนาะ
แต่ก่อนมันก็ถือเรื่อยอยู่นั่นแหละโยมมัน
อันนี้เป็นตัวกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้บ่ใครถือแต่เลขวิ่งบ่ใครพลาด
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
เลขวิ่งนี่บ่หลุดดอกเลข
โตเดียวนะบ่ครับ
เลขวิ่งบ่หลุดจักเที่ยดอก
เลขวิ่งนี่ เลขวิ่งนี่หลุดยาก
ครับ
อืม
แต่พระอาจารย์งวดนี้มั่นใจหกบนหาลาง
แมน
แม่นบ่ครับ
มัก มักน้ำอาจารย์อยู่งวดนี่
อืมครับ เอาผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่ของพระอาจารย์หน่อยนะครับ
เลขงวดนี้จะมีห้า
หกห้า
มีหก
ครับ
หกห้าก็บ่ได้เขียนให้
มีสอง
ครับ
หกห้าก็เขียนเอาอยู่ในในนี่แหละ
ครับ
ครับ
นี่ครับมีแล้วครับนี่
อ๋อหกห้ามีแล้วครับอาจารย์จับให้แล้วดิแล้วแต่พี่น้องจับเอาถามมักสามตัวก็อยู่ในหันละบ่มีหม่องอื่น
อืม
สรุปว่าเอาตัวของอาจารย์เป็นหลัก ส่วนที่เหลือให้พี่น้องให้เอาเป็นตัวกันชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
แมน
นะคะ
ที่พระอาจารย์มาจับให้บนหกสามหกสองสาม
ค่ะ
ล่างห้าหกกับห้าแปดนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
อ่าเป็นแนวทางไว้เนาะครับเนาะเพื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ เพื่อได้รางวัลใหญ่เนาะครับ
สาธุสาธุสาธ
แต่จากคุน
ศูนย์
ศูนย์
สองแปด
สองแปด
สี่แปดสองเก้า
สี่แปด
สี่
สองเก้า
แปด
สองเก้า
สองเก้าอ้าวเบอร์โทรเบิ่งเอาพี่น้องบ้านเบอร์โทรพระอาจารย์เด้ออยู่ข้างล่างเพิ่นสิเข้าใจอีกบ่ล่ะนั่น
โอ้โอ้ไปแล้ว
อืม
เลขอะไรสิว่าแง่ลมลมพัดลมพัด พี่น้องเบอร์โทรพระอาจารย์เนาะนี่ครับ
อ่าสำหรับท่านไหนนะคะที่เอ่อชอบแนวทางของพระอาจารย์วัดโพนะคะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม พศ 2567 สำหรับตัวเลขบนนะคะ 623 นะคะ บนวิ่ง 6 กับ 5 นะคะ ส่วนล่างนะคะ 56 58 นะคะสำหรับตัวเลข 5 อรหันต์จะมีเลข 6 เลข 2 เลข 3 เลข 5 เลข 8 นะคะ อาจารย์จับให้แล้ว ส่วนแอดมินจับให้นะคะ จะเป็นตัวที่พระอาจารย์ไม่ได้จับ แต่จะเป็นตัวกันตัวสำรองไว้เผื่อแอดเผื่อ FC ชอบนะคะ จะมี 6 2 5 2 5 3 2 8 และ 6 3 ส่วนเบอร์โทรของพระอาจารย์นะคะ ใครที่ชอบแนวทางของพระอาจารย์นะคะ หรือว่าอยากจะโทรมาทำบุญนะคะ 0 9 9 0 2 8 4 8 2 9 สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
สาธุวาจา
ข้างบนนี่ตัดกันสองตัว
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าข้างล่างนี่แอดมินจับให้เด้อ
ค่ะ
หกสองสองแปดห้าสองห้าสามหกสามนั่นมักกะจังค่อยเอาน้ำเนาะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ
อ่ะขอให้โชคดีมีโชคลาภจะได้มารวมทำบุญกับอาจารย์วัดโพนะครับ
อาจารย์
ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม
ขอเบอร์โทรได้ปะ
พศ 2567 เฮงๆรวยๆ
ได้อยู่
หาลังคนเพิ่นขอ
ค่ะตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ。